เรื่องง่ายๆอย่างเช่นชาวตลาดล่างเนี่ยผมก็ไม่เคยรู้นะครับจนถึงโครงการเนี้ยเขาฝากผ่านประธานชุมชนมาบอกว่าเวลาไฟดับนะ มันจะโดนคนร้ายขึ้นบ้านบ่อยมาก
อ๋อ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 
มันจ้องอยู่เลย เราก็ประสานทางไฟฟ้านะครับ
อืมอืมอืม
ก็แจ้งปัญหาให้เขาทราบเขาก็มาปรับปรุงเรื่องระบบการส่งไฟเรื่องปรับเรื่องความสว่างให้มันมากขึ้นนะครับ
อืม ครับครับ อืม อืม อืม
รวมถึงถ้ามันมีเหตุจริงๆก็ขอให้ชาวบ้านแจ้งตำรวจผมก็จะให้ตำรวจเนี่ยไปตรวจถี่ขึ้นเพื่อจะลดปัญหาอะไรพวกนี้ครับไอ้พวกนี้คือทางกายภาพนะครับ
ครับ อืม ครับ
ในด้านของการนำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้เราก็มีการใช้กล้องวงจรปิด
ครับ
ปรับปรุงแก้ไขที่มันเสียนะครับ
อืม
ขอความร่วมมือจากเอกชนติดตั้งจุดที่มันบอดอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ กำลังขอ งบประมาณจากทางเทศบาลนะครับมาติดตั้งในจุดที่มีความจำเป็นที่ยังขาดอยู่อันนี้อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับนอกจากนั้นเรายังติดตั้งตู้รับแจ้งเหตุฉุกเฉินที่ตลาดศาลเจ้านะครับก็คือ ผมคิดว่าถ้าเป็นคนแบบคนไทยอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า
ครับ
คนทั่วๆไปก็อาจจะมีเหตุแล้วก็กด191มันง่ายแต่บางคนอาจจะไม่ถือมือถือมาหรือบางคน
อืม
อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็ไม่รู้จะแจ้งยังไงไอ้ตู้เนี้ยมันก็สามารถจะกดแล้วพูดคุยนะครับตำรวจเห็นหน้าสามารถสื่อสารได้ตรงๆ
ครับ ครับ
ก็สามารถจะช่วยในจุดที่มีคนพลุกพล่านได้นะครับก็กำลังพิจารณาจะติดตั้งอีกหลายจุดนะครับนี้อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ
อันนี้เราเรียกว่าตู้ SOS ใช่ไหม
ใช่ครับตู้
อ๋อ
SOS นะครับ ก็ถ้าเรียกพูดให้เข้าใจเลยก็คือตู้รับแจ้งฉุกเฉินนะครับ
อาๆเออ ตู้รับแจ้งฉุกเฉิน
<laughs> ใช่ครับแต่ว่าเราอาจจะคิดว่าเดี๋ยวนี้มันมีโทรศัพท์
อืม อืม
อาจจะโทรอาจจะเร็วกว่าแต่ว่ามันมีหลายคนนะครับที่
ครับครับ แต่บางทีใช่แต่บางทีอา
บางทีหรือว่าบางเช่นเราเห็นว่ามันโอ้มีวัยรุ่นทะเลาะกันอยู่ตรงนั้นอ่ะเราก็กดตู้เราสื่อสารตรงอย่างเงี้ยมันตำรวจก็จะรับรู้ได้เร็วการแก้ปัญหาการเข้าถึงสถานที่ของตำรวจก็จะเร็วขึ้นนะครับ
ครับ อื มๆๆ อืม อื
ก็
ม
มีหลายเรื่องนะครับที่ทำไปแล้วแต่ก็
ครับ
กว้างๆคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ
ครับ